ตัวตัดโซ่นะครับแบบอัตโนมือกันนะครับผม ขันไป นะครับขันไปเลย เข็มนะครับ มันก็จะแทงสลักนะครับเนี่ยตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่นะมันกำลังแทงสลักของ เจ้าข้อต่อโซ่นะแทงสลักโซ่อยู่แล้วก็ขันเข้าไป เรียบร้อยครับผม คือ นี่สลัก โซ่หลุดแล้วนะครับผม สลักโซ่หลุดแล้วง่ายมากนะครับโคตรง่ายเลยจริง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ และวันนี้นะครับเราจะมานะครับ ทดลองใช้นะครับเจ้านี่เลยนะ ตัวตัดโซ่นะครับแบบอัตโนมือกันนะครับผม ก็เพิ่งจะได้ของมานะครับเดี๋ยวก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับ ปกติเนี่ยผมเวลาตัดโซ่นะผมจะใช้ตะปูนะครับ1ดอก กับค้อนนะครับเราตอกสกัดไอ้ สลักมันนะ ตอกไอ้ตรงหมุดมันเข็มมันนะออกนะครับ ก็ นานใช้เวลานานกว่าจะหลุดได้นะ ก็ช่วงหลังก็คือ เริ่มตอกลำบากแล้วนะครับก็เลยอยากจะเปลี่ยนหาอุปกรณ์ช่วยนะตัวช่วย ก็เลยได้เจ้าตัวนี้มานะครับก็คือเจ้าตัวนี้เป็น ตัวตัดโซ่นะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ100 กว่าบาทนะเดี๋ยวผม แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ก็เพิ่งจะได้ของมานะครับก็จะมาลองทดลองใช้นะครับไปพร้อมๆกันนะครับว่า ไม่รู้ว่าจะดีมากน้อยแค่ไหนนะ ว่าจะช่วยทุ่นแรงได้มากกว่าเดิมไหมนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาหาคำตอบกันนะครับ ก็โอเค เดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันนะครับผม ก็โอเคนะครับสำหรับเจ้า อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมก็จะ อธิบายก่อนให้ดูก่อนนะครับก็คือตัวด้ามนะครับสามารถถอดได้นะ ถอดอย่างนี้แล้วเราก็มัดเก็บนะครับ ได้สะดวกนะครับผมเราจะใช้งานแล้วก็ นำมา หมุนปึ๊บปึ๊บ แค่นี้เองนะครับผม ก็วิธีใช้งานนะครับเราก็คลายนะครับเจ้า ตัวใหญ่นี้ออกมาก่อนตัวนี้น่าจะเป็นเบอร์14นะครับผม ส่วนตัวเล็กนี้จะเป็นเบอร์12นะครับที่เราใช้ประแจเบอร์14กับเบอร์12นะครับในการช่วยขัน ก็คือ เจ้าตัวเล็กนะครับอันเล็กที่อันยาวเนี่ยจะเป็นตัวเข็ม ที่ใช้แทงสลัก โซ่นะครับ ให้หลุดนะครับส่วนเจ้าตัวใหญ่นะครับจะเป็นตัวบีบโซ่เอาไว้นะครับเนี่ยตัวใหญ่เราก็ขันตัวใหญ่เข้าไปก่อนนะครับขั้นแรกนะ เอาโซ่พอเราเอาโซ่มาใส่ครับเราก็ขัน ตัวใหญ่เข้าไปก่อน เพื่อจะทำการล็อกให้อยู่จากนั้น ตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวยาวเนี่ยมันก็จะเป็นทำหน้าที่ในการเป็นเข็ม แทงสลักนะครับ พอเราขันขันขันเข้าไปเนี่ยมันก็จะแทงสลัก ของโซ่ครับก็จะหลุดออกครับก็จะถอดอย่างง่ายดายแล้วก็ โอเคเดี๋ยวมาลงมือทำกันเลยนะครับอธิบายอาจจะไม่เห็นภาพนะ เดี๋ยวมาทดลองพร้อมกันเลยแล้วกัน โอเคนะครับขั้นแรกนะครับเราก็นำเจ้าโซ่นะครับ มานะครับเข้าล็อก นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราก็ดุลสลักนะครับให้อยู่ตรงกึ่งกลางนะ ให้อยู่กึ่งกลาง ประมาณนี้เราก็ขันเจ้าตัวใหญ่นะครับ ให้เข้าไปกด ตัวโซ่นะ ล็อกเอาไว้นะล็อกเอาไว้แบบนี้ นะครับ ให้แน่นนะ เราก็จะใช้ แจนะครับช่วยขัน ขันให้ตึงมือ นะครับประมาณนี้ จากนั้นนะครับเราก็ขันเจ้าตัวยาวนะครับ เข้าไป นี่นะตัวยาวนะครับ ก็จะใช้เบอร์12นะครับ ใช้เบอร์12นะครับในการ ขัน ขั้นตอนนี้ก็ใช้แรงนิดนึงนะครับ แล้วก็ขัน ไป นะครับขันไปเลย เข็มนะครับ มันก็จะแทงสลักนะครับเนี่ยตอนนี้มันกำลังทำงานอยู่นะมันกำลังแทงสลักของ เจ้าข้อต่อโซ่นะแทงสลักโซ่อยู่นะว่าขันเข้าไป ขันเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย ขันเข้าไป อึ๊บ อึ๊บนะครับบิดเข้าไปอย่างนี้ เรียบร้อยครับผม คือ นี่สลัก โซ่หลุดแล้วนะครับผม สลักโซ่หลุดแล้วง่ายมากนะครับโคตรง่ายเลยจริง ช่วยทุ่นแรงได้เยอะมากเลยนะครับผมปกติเนี่ยผมใช้ ค้อนกับตะปูตอกเนี่ย ครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงครับกว่าจะเอาออกได้ แต่อันนี้คือง่ายมากนะครับ นี่แค่นี้เอง ครับ นี่ครับ ก็ผลงานที่เราถอด นะครับสลักนี่ตรงนี้นะครับก็หลุด นะโซ่ไม่บิ่นไม่บิดด้วยนะครับผม ดูดิ โซ่ไม่มีรอยไม่มีอะไรเลยนะดูดิ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวนะครับ สลักก็หลุดออกมาอย่างง่ายดาย ใช้เวลาไม่ถึง3นาทีครับผมในการ ตัดโซ่นะครับ ก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว ตัดโซ่นะครับแบบอัตโนมือนะครับผมก็คือใช้แรงมือเรานะครับในการขัน ก็คือตัดง่ายมากนะครับทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะครับสำหรับ คนที่สนใจผมก็แปะลิงก์เอาไว้นะไม่ใช่ร้านผมนะครับผมซื้อมารีวิวเฉยๆนะ เพราะว่าที่บ้านมีรถอยู่ 3-4 คันนะครับแล้วเวลาเปลี่ยนโซ่ทีเนี่ยต้องมานั่งตอกมันก็ กินแรงนะครับ กว่าจะออกแต่อันเนี้ย คือตัดปึ๊บเราวัดว่าเราใช้ขนาดไหนใช้ถึงข้อไหนแล้วเราก็ตัดได้เลยคือง่ายมาก นะครับก็อยากให้หามาลองใช้กันดูนะครับช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย ก็คือสามารถตัดโซ่ได้ทั้ง ขนาด พวก 4 420 428 อะไรพวกนี้ นะครับตัดได้หมดเลยนะขนาดโซ่ข้อหนา ข้อบางก็ตัดได้นะครับผมเจ้าตัวนี้ถือว่า ดีเลยทีเดียวนะครับน่าหามาลองใช้นะครับกันดูนะครับผม สบายนะครับทุ่นแรงไปได้เยอะเลยนะครับผม ก็ตามลิงก์ใต้คลิปเลยนะย้ำอีกทีว่าเขาไม่ได้จ่ายผมนะครับผมแค่มารีวิว เพราะว่าผมซื้อมาใช้จริงๆนะครับก็เลยต้องเอามารีวิวนะครับเพราะว่าของมันดีจริงก็ต้องเอามารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะครับผมตัววัสดุก็แข็งแรงนะครับผมแข็งแรงมาก นะแข็งแรงทนทานดีนะครับ จากการทดลองใช้ดูนะฮะ ก็ไปหามาลองใช้กันได้นะครับผม ถือว่า ไม่แพงนะ สำหรับ100 กว่าบาทเนี่ย แล้วมันช่วยทุ่นแรงได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่า ดีนะครับผมอาจจะเพิ่งมาเจอแล้วด้วยแหละเขาอาจจะใช้กันมาตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่า ของดีครับก็บอกต่อนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรมารีวิวให้ดูอีกเดี๋ยวก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ